ลดเลือด
ป้อมเลนกลางของ
ฮะ
ถูกโจมตี
นะ ตูบ
ของเราถูกโจมตี
ถ้าจะสู้ในป้อมก็ได้เสมอได้เสมอมาได้เสมอมาน้องได้เสมอมาน้องตายครับ คอมโบหนึ่ง อุ้ย CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Kriknak offlane นะครับ ตัวที่หายไปจาก meta นะครับผมแทบจะไม่มีใครเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าช่องเรานั้นจะกลับมาเกรียนเหมือนเดิมนะครับผม เป็นสายจำไม่ได้แล้วอ่ะ น่าจะเป็น Broken Omni Arm นะครับ แต่ว่าในยุคนี้ด้วยที่เริ่มเพิ่ม ไอเทมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายค้อนแล้วกัน มันก็จะมี damage เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเหมือนอารมณ์คล้ายๆเอลสูซูมแล้วยิงแรงขึ้น แต่ว่าเราสามารถออก Omni Arm ต่อมาได้นะครับ มันจะแรงขึ้นมาอีก โดยที่ของ2ชิ้นนี้ไม่ทับกันนะสำหรับค้อนกับ Omni Arm ปุ๊บชับ เฮ้ย ตายเลยเหรอ มาดิกูสวน มันแรงขนาดที่ว่าผมกด execute ท้ายหลังนะครับ ตายก่อน execute อีก แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เล่นนานนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเกรียนเหมือนเดิมผมจะไม่ขึ้นไอเทมให้นะครับ อันนี้แบบแพ้เลนด้วย เจอมาจ้ามันแพ้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เอาตัวมาแก้แบบ ฉีเรียวมะ ก็เล่นแบบตัวละครที่แพ้ทางนะครับ เคลียร์เลนไม่ค่อยสู้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปสู้กันนอกเลนนะครับ ผมเอามาผมจะมาล้วงตัวบานเท่านั้นเกมนี้ มาจ้าผมไม่อยู่ครับ แต่ถ้าเขาไม่อยู่ในเลนผมก็จะฟาร์มนะครับ ที่ปกติเราไปเติมเพื่อนใช่ไหมฟาร์มครับ แก้การเงินก่อนโดนเขากักเลนด้วย เมื่อกี้ เขายืมให้เราเข้า creep นะครับ แล้วก็ Flashy Boots นะครับ patch นี้ชอบมาก ผมแทบจะออกทุกตัวเลยยีโนกีน่า ไอรินะครับลด cooldown skill แล้วก็ จริงๆมัน flicker ใช่ไหมแต่เอา execute มามันก็ไม่เท่าไหร่เลยครับ แต่ผมจะเอามาลด cooldown ulti หลัง4 นาทีครับเราค่อยอยู่ในเลน ผมไปเติมเพื่อนก่อน ลดเลือด ฮะนะตูม เทพเจ้าแห่งการลาดมาแล้ว เรียกได้ว่าระเบิดกับอันติของเราตายแน่นอนนะครับ ที่จริง skill Kriknak มันสามารถกด ใช้แล้วตีแล้วกดใช้แล้วตีนะครับมันจะแรงขึ้นแต่ว่าด้วย combo burst ของมันก็ใช้ skill 1 ulti แล้วก็2นะครับแล้วกดตี1ที skill 1 ulti 2กดตี1ที
Ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ไหวกับมาเจ้าอ่ะเอาแม่งดิ ตัวมันเก่งตัวมันเก่ง meta ยอมครับ คนนี้แก้ไปกันแก้เงินไปกันครับเอ้ยมันไม่มี ulti มันจะเชื่อมเราได้ครับเราโจมตีเบาเลย ยี่เอาพี่แกไม่ตายด้วยเนี่ยผมไปดีกว่า รองเท้าเกาะ เคลียร์เลยครับ เคลียร์เลยครับ ตีคิ้วนี้เราเคลียร์ครับปะเรากลับไปเติมเลือดอีกรอบครับ ตรงนี้ผมโดนกักเลนนะครับไม่ให้เข้าเลนคือแบบจะตัดหลังเราเขารู้ว่าตัวเราสู้ไม่ได้เดินอ้อม แล้วก็เคลียร์ creep ถ้าจะสู้ในป้อมก็ได้เสมอได้เสมอมาได้เสมอมาน้องได้เสมอมาน้องตายครับ ตัวชนะทางมันจะเล่นแบบ โถมใส่เราหน่อยคือเขารู้อยู่แล้วนะครับ ผมไม่สู้ไม่ได้ยัดแม่งเลย นี่ก็ต้องรอเขาพลาดจบแล้วเขาไม่พลาดเลยก็ต้องหาเงินมาเพิ่มนะครับ ไปกันต่อที่คอนแล้วกันนะครับ Frost Hammer จะดูว่ามันจะแรงขึ้นไหมนะครับ สลับ
Dragon has been defeated.
เราใกล้ได้เป็นแบบผู้เล่นพรสวรรค์แล้วนะครับ เขาว่ามาไอ้หลามมันว่ามาครับพบผู้เล่นพรสวรรค์ คอมโบหนึ่ง อุ้ย ตายเลย อันนี้ผมลอง test นะครับมี Broken Spear ก็คือตรงบางที่ตายเลยนะครับ เอาเรื่องนะแต่ต้องมี XQ ด้วยนะครับ ถือว่าแรงเลยได้ Broken มานะครับ บอกเลยว่าถ้าเราไม่โดนกดตั้งแต่ต้นเกมนะครับโหเรารวยไปนานแล้ว อันนี้ไม่สลับด้วย ดีนะเราเข้า carry แล้วแบบมอตอสเขาว้าพอดี อันนี้คือโชคดีจัด อ่ะวาร์ปครับคราวนี้
Your tower has been
กระโดดเลยมงจบครับ
Onslaught.
<laughs> คนดู map นะจ๊ะดู map นะจ๊ะแล้วก็เลียวมาร์กนะครับ
Down.
อ๋อไม่มาทางนี้ นี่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  ปั๊บหนึ่งซึบปั๊บ ตายทุกตัวตัวบางๆยังแรงเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช่
ป้อมในของเราถูก
meta ของเขานะครับ แต่อาจจะมีคนเล่นอยู่นะแต่ผมไม่รู้นะครับแต่ไม่เจอเลย เพื่อนๆเจอไหมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่ว่า
ป้อมเลน Dark ของเรา
เล่นแทบทุกวันไม่เจอเลยจริงๆ ไม่เจอเลยครับตัวไม่หายไปเลย เข้าแล้วก็ตายเข้าแล้วก็ตายนี่ เราจะเล็งเอลสูนะครับตัวบางบางน่าจะบางสุดละ แบบเป้าหมายมีไว้พุ่งชนอะเอลสู กูโดนเกียน โอ้ยมันมีแข่งว่ะฟิกเกอร์อีก กูอัปเดตพรสวรรค์จริงว่ะบิโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry ดิครับ ผมแบบว่าสุด ผมจะไม่ครบ combo ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ปัญหาเกมเนี่ยเท่าที่เล่นมานะตอนนี้นะปัญหามันมีอยู่ที่โกวาล่านะครับ ไม่มีตัวแก้มันก็ถ้าจะแก้จริงๆก็ต้องโดดเข้าแล้วมันให้ตายนะครับ
Has been defeated.
แต่ว่า ไม่ยืนหลังเลย ผมกลัวถ้าเข้าไปแล้ว อาจจะล้วงโกวาล่าได้แต่ว่าเอลสูมันก็ยังอยู่ อาจจะต้องรอเล่นจังหวะสองเอานะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ย โอ้ย โอ้หนีเสือป่าจระเข้
Defeated.
ไอ้ชื่อกูหนีผีกูเจอดาบ ครับฟาร์มเพิ่ม <laughs> กลับมาฟาร์มเพิ่มดีกว่า อุ้ยฟ้าก็โดน ไม่อยากเนี่ยมันจะมันโหม่งเข้าได้เลยนะเนี่ย แล้วแบบโตโร่ต้องเข้าให้ก่อนอะ
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้ฉีกความสนใจแบบแทงตัวหน้าให้ผมได้เข้าตัวหลังแบบสบายใจเชื่อม คราวนี้ ผมทำเลยนะครับให้เขากลับมาคนหนึ่ง ไม่น่ามีปัญหานะครับตอนนี้เขายังขึ้นบ้านยากอยู่ วาร์ปตรงนี้เลยครับวาร์ปนั้นตายเนี่ย เดี๋ยววาร์ปมาทันนะครับวาร์ปนี้ตายแน่นอน มาจ้าเนี่ยมาจ้ามาตามผมตลอดนะครับคือแบบว่ามันจะฆ่าผมไม่ได้อะ วันๆนะ แต่ผมก็ตาม carry มันเหมือนกัน
An ally has been defeated.
ตายไหมนี่ครึ่งหลอด
An enemy has been defeated.
โอ้โห Broken Spear กับแทงนี่
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่ของคู่กันจริง ครับ
An ally has been defeated.
ถ้าอย่างน้อยต้องออกมุลามาผมว่าแต่เราก็ไม่โดดไถ่แทงอยู่ดีหลังๆเลย ไอ้มาจานนี้หลายรอบแล้วผมรอเวลาที่จะฆ่ามันอยู่ ดึงขวามาครับตรงนี้ แล้วก็วาร์ปเลย เดี๋ยวมันต้องมีคนมาแน่นอนนะครับแล้วก็ไปหาเงินก่อนณตอนนี้นะครับเพราะว่าเกมมาตามแล้ว ผมจะขึ้นดาบแตงต่อมาเลยนะครับ อารมณ์ไม่คล้ายเราขึ้นออมนิอาร์มแล้วแต่ขึ้นเป็นคอนแทนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวมาแม่งรู้ทันว่ะ
Enemy ultimate.
นี่ก็ไม่ใช่อ่ะตัวนี้ก็ไม่ใช่ที่ผมจะกระโดดนะครับ กระโดดมันไปแล้วคือรอดมันไม่ตายเลยครับนี่กลางวงล้อม
An ally has been defeated.
ด้วงสองสิครับ มันต้องอย่างนี้ ขอให้เข้าไปเปิดก่อนเดี๋ยวผมตามจังหวะสองนะครับ assassin ที่แท้ true ถือว่าแรงนะแต่ว่า ด้วยเกมตามแล้วเพื่อนไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ครับผมก็แบบว่าต้องรอ มันต้องรอจังหวะสองจริงอะ หมูหลาเลยละกันนะ สองเจาะไปครับ ตอนนั้นมันขึ้นออมนิอาร์มไม่ อยู่ทุกที่เลยอะ ไอเท้งตัวเนี้ย รอเข้าตัวนู้นนู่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 น โดด
Your tower has been destroyed.
โอ้ผมนึกว่าเขาจะ flicker ข้ามเคยอีกทีก็แบบว่า หายไปผีตามกู
An ally has been defeated.
ผีตามกู
Shut down.
โอ้
An ally has been defeated.
ไม่ไหวว่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have been defeated.
เพ โกวาล่าน่าจะโกวาล่าว่ะเกมนี้ ตัวแบบป่วนจัด โอเคครับก็ตัวตกเมตาประมาณนี้นะครับผมพยายามเล่นแล้วไม่ก็ได้เท่านี้ ทีหลังกูแบนโกวาล่าดีกว่า จริงไม่ต้องเอาตัวแบบมาแก้โกวาล่านะครับแบบไอชื่ออิกกี้ ลอริออนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะแบบคนบางทีอาจจะไม่แบนถ้าไม่แบนแล้วแก้ได้มันก็โอเคนะครับ <laughs> โอเคนะใครจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ดวงพรสวรรค์กู ล่วงเลยครับ